สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยระดับชั้นป สอง ค่ะ เรายังคงใช้หนังสือเล่มเดิมอยู่นะคะ แบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป สอง ของอักษรค่ะ วันนี้เรามาสนุกกันต่อนะคะ กับการผันวรรณยุกต์ กับอักษรสูงค่ะนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ลองเรียนรู้รู้จักอักษรสูงไปแล้ว บางคนเก่งมากจำได้ด้วยว่าอักษรสูงมีอะไรจำอักษรกลางก็ได้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วรรณยุกต์สี่รูป ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา มีทั้งหมดห้าเสียง เสียงสามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวานะคะ บางคำมีรูปวรรณยุกต์ บางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แต่ทุกคำต้องมีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ แล้วก็บางครั้งนะคะ รูปก็ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ เหตุที่รูปไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ก็เป็นเพราะว่าในการผันนะคะ เราต้องดูว่า อักษรตัวที่เรามาผันเนี่ยนะคะ อยู่ในอักษรหมู่ไหน ระหว่างอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่อักษรสูงนะคะ ทบทวนอักษรสูงกันสักเล็กน้อยที่คุณครูให้จดจำไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ ว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน แล้วก็เน้นย้ำกับของที่ฝากเอาไว้ก็คือถุงข้าวสารนะคะ ว่ามีตัวอักษรที่ซ้ำด้วยนะคะ ก็คือเสียงถอ นอกจากถอถุงแล้วก็มีถอสันฐาน เสียงขอก็ยังมีเสียงขอขวดนะคะ และเสียงสอก็ยังมีสอสาลาและสอฤาษีด้วยนะคะ รวมทั้งสิ้นอักษรสูง สิบเอ็ด ตัวพอดีค่ะนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคะ เช่นเดิมค่ะ เราจะมาช่วยกันนะคะ แยกคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงค่ะ โดยการวงกลมเอาไว้นะคะ จากคำที่เราเคยรู้จักไปแล้วนะคะ มีคำว่า ปู นา มี เจอ มี เจอ โต แล้วก็แพนะคะ นักเรียนมีอักษรสูงคำไหนบ้างคะ ในนี้มีไหมคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ถ้าไม่มีค่ะ ก็ผ่านไปเลยนะคะ เหตุเพราะว่าเสียงสามัญนนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็ไม่ใช่พื้นเสียงของอักษรสูงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีอักษรสูงที่เป็นตัวรูปที่เป็นเสียงสามัญนะคะ ไม่มี ถัดมา ดูกรอบต่อไปนะคะ มีคำว่าไก่ ไข่ เป็ด ตัก ฝ่าย แล้วก็หย่าค่ะ มีผีฝากถุงข้าวสารคำไหนบ้างคะนักเรียน มีคำว่าไข่นะคะ แล้วก็ฝ่ายค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ ถัดมาค่ะ เสียงวรรณยุกต์โทนะคะ ที่มีตัวอย่างคำให้มีคำว่า แก้ เข้า ว่าว แม่ ให้ พวก ดูสิคะว่าพยัญชนะต้นตัวไหนเป็นอักษรสูงบ้างคะ แก้ไม่ใช่เนาะ เข้าใช่ ว่าวไม่ใช่เนาะ แม่ไม่ใช่เนาะ ให้ใช่ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันพวกก็ไม่ใช่นะคะ อักษรสูงนะคะ ก็มีไข่ มีฝ่าย มีเข้า แล้วก็มีให้ค่ะ ดูหน้าถัดไปเลยนะคะ ในหน้าถัดไป มีคำที่กำหนดให้นะคะ เป็นคำเสียงวรรณยุกต์ตรีนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ มีคำว่ายักษ์ โต๊ะ นับ แค้น แพ้ แล้วก็น้ำค่ะ จำได้ไหมคะ นักเรียนที่เราเรียนไป อักษรสูงเนี่ยผันได้แค่สามเสียงเท่านั้นนะคะ เสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา ดังนั้นค่ะ เมื่อเรามาดูในวรรณยุกต์เสียงตรีค่ะ ก็เลยไม่มีตัวไหนเลยนะคะ นักเรียนที่เป็นอักษรสูงค่ะนะคะ เราข้ามมาดูจัตวากันเลยดีกว่าค่ะ จัตวานะคะ มีตัวไหนบ้างที่เป็นอักษรสูงค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยหนูขายเก๋ถึง คุณครูว่านักเรียนรู้นะคะ ว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเป็นคำไหนบ้าง ใช่แล้ว รู้แล้วก็วงไว้เลย ขาย ถึงค่ะนะคะ จะเห็นว่านะคะ เมื่อเรามีข้อจำกัดมากขึ้นนะคะ คำเนี่ยก็มีจำนวนลดน้อยลงได้นะคะ อย่างอักษรสูงเนี่ยนะคะ ผันได้แค่สามเสียง เสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญกับเสียงตรีไม่มีคำที่สามารถเขียนได้ค่ะ เอาละเราลองมาผันกันคำที่คุณเรียนเลือกมาให้นะคะ จากเมื่อกี้ที่วงมาเอามาเขียนตรงนี้ได้เลย แต่ว่าเราจะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นเสียงอะไรค่ะ มาลองผันกันดังต่อไปนี้ค่ะ คำแรก ฝออายอฝาย ไม้เอก ฝ่ายค่ะ ผันเลย ฝ่าย ฝ่าย ฝ้าย ฝ้าย ฝ่าย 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 เจอรูปเอกที่เสียงเอกพอดีค่ะ ถัดมาค่ะ รูปโทเสียงโทจริงหรือเปล่านะคะ เราลองมาผันกันค่ะ คำว่าขอเอาเขาไม่โทเข้า เข้า เข่า เข้า เขา เขา รูปโทเสียงโทจริงๆด้วยนะคะ รูปโทเสียงโทจริงไหม เรามาผันคำว่าให้อีกคำนึงค่ะ ให้ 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 รูปโทเสียงโทค่ะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยค่ะ พื้นเสียงนั้นไปอยู่ที่เสียงจัตวาเลยค่ะ เพราะเป็นอักษรสูง มันสูงไปถึงจัตวาเลย จริงหรือเปล่ามาดูคำนี้กันค่ะ ขอ อา ยอ ขายอ่าผันนะคะ คาย ขาย ค่าย คาย ขายนะคะ เสียงไปอยู่ที่จัตวาจริงๆด้วยค่ะ และสุดท้ายให้นักเรียนเดาดีกว่า ยังไม่ต้องมาผันพิสูจน์กับครูนะคะ ตามหลักที่คุณครูบอกไปนะคะคำว่าถึงเนี่ยมองไปแล้วไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะ นักเรียนว่ามันจะเป็นจัตวาเป็นเอกหรือเป็นโทคะ ได้แค่สามเสียงนะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนลองมาตรวจสอบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าใช่หรือเปล่านะคะ ถึง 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 ถึงนะคะ เสียงจัตวาจริงๆด้วยนะคะ เสียงสุดท้ายค่ะ ถึง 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 ถึงนะคะ นิ้วก้อยของเรานะคะ ใช่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ในอักษรสูงเนี่ยคำสามัญนี่เราไม่ใช้เลยนะคะ คำตรีนี่ไม่มีเลยนะคะ เสียงตรีนะคะ เอ้า และผันได้แค่สามเสียงเองเหรอ จริงๆแล้วนะคะ มันผันได้น้อยกว่าสามเสียงก็มีนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะพานักเรียนไปดูค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนนะคะ เราจะมาสรุปกันในเรื่องนี้กันก่อน รูปวรรณยุกต์ค่ะ รูปวรรณยุกต์ที่ใช้ได้กับอักษรสูง ถูกจำกัดลงแล้วค่ะ น้อยลงนะคะ ใช้ได้แค่สองไม้เท่านั้นเองค่ะ ก็คือไม้เอกกับไม้โทนะคะ ไม้ตรีกับไม้จัตวาไม่มีใช้ในอักษรสูงเลยนะคะ ถัดมา อักษรสูงคำเป็นผันได้สามเสียงนะ เมื่อกี้คำเป็นจำได้ไหมคะว่าเราเรียนคำเป็นไปแล้วนะคะ คำเป็นคือ คำที่เอ่อผสมด้วยสระเสียงยาว ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ หรือว่ามาตราตัวสะกดนมยวง กลกลม กงเกยเกลนะคะ แบบนั้นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอักษรสูงคำเป็น ผันได้สามเสียงแบบที่เราเรียนกันไป เอกโทจัตวา ลักษณะเด่นก็คือรูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโทตรงเป๊ะ แต่ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ใช่เสียงสามัญค่ะ แต่กลายเป็นเสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ผิดหลักเกณฑ์จากคำเป็นไปกลายเป็นอักษรสูงคำตายค่ะ ซึ่งหมายความว่าเป็นอักษรสูงที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ และเป็นอักษรสูงที่มีตัวสะกดจะเป็นมาตรากดกบกดนะคะ คราวนี้แหละจะผันได้แค่สองเสียงเท่านั้น คือเสียงเอกกับเสียงโทค่ะ โดยที่พื้นเสียงคือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เป็นเสียงเอก แล้วก็ รูปโทก็เป็นเสียงโทตรงปกติค่ะ ไม่มีเสียงจัตวาแล้วนะคะ คำคำตายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเพื่อให้เด็กๆเข้าใจยิ่งขึ้น อ่า ทบทวนเรื่องคำเป็นนะคะคำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวเมื่อเวลาที่มันไม่มีตัวสะกด หรือถ้ามีตัวสะกดนะก็ต้องเป็นตัวสะกดใดๆก็ได้แหละยกเว้น กบกดกดยกเว้นสามมาตรานี้นะคะนมยวงได้หมดเลยตัวอย่างเช่นผีฝังถุงข้าวสารให้ฉันนะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยต้องฝากใช่ไหมแต่ฝากเป็นคำตายเนาะครูก็เลยเปลี่ยนเป็นผีฝังถุงข้าวสารให้ฉันแทนค่ะ ถัดมาถ้าเป็นอักษรสูงคำตายหมายถึง อักษรสูงที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นอะอิอุเอโอแบบนี้นะคะแล้วก็มีมาถ้าเมื่อไหร่มีมาตราตัวสะกดนะคะก็เป็นมาตรากบดนะคะนักเรียนต้องจำให้มั่นเลยนะคะดูคำเป็นคำตายเนี่ยดูเลยว่ามีตัวสะกดหรือเปล่าเมื่อไหร่มีตัวสะกดถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วค่ะไม่ต้องสนใจสระอีกเลยค่ะเราก็ดูแค่ว่าเป็นตัวสะกดมาตราอะไรถ้ากบด คำตายแน่นอนถ้านมยวงเป็นคำเป็นแน่นอนค่ะนอกนั้นก็ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ค่อยดูเสียงสระอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวอย่างคำตายเช่นผัก ฝาก ถูก คัด ศพ หัด ชัดแบบนี้นะคะถือว่าเป็นคำตายค่ะ คุณครูลองผันให้นักเรียนดูนะคะในกรณีที่เป็นคำเป็นกับคำตายนะคะหางคำเป็นอันนี้นะคะคำว่าหางเนี่ยไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยพื้นเสียงของมันเป็นคำเป็นด้วยจะอยู่ที่จัตวาค่ะ เติมเอกก็เสียงเอกเติมโทก็เสียงโท นี่รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโตรูปโทเสียงโทไม่มีรูปเลยเป็นเสียงจัตวาห่างห้างหางนะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเป็นคำตายค่ะลงท้ายด้วยกบดนะคะกบฏตัวสะกดผันได้แค่สองเสียงเท่านั้นฐานเสียงตัวที่ไม่มีตัวสะกดเลยอยู่ที่เอกหัก แล้วก็เติมไม้โทเข้าไปอ่านว่า หักค่ะผันอีกทีนึงนะคะให้นักเรียนดูนะคะ หักหักเราเจอหักที่เสียงเอกจริงๆด้วยนะคะหักหักหัก หักหักเขียนไม่ได้นะคะเขียนได้แค่สองเสียงนะคะเสียงเอกกับเสียงโทนะคะไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าใครยังงงอยู่กลับไปดูซ้ำใหม่ได้นะนี่เป็นข้อดีของการเรียนแบบนี้นะคะนักเรียนเราลองมาดูต่อไปค่ะคำนี้ตัวอย่างนะคะเป็นคำเป็นดูแล้วไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะพื้นเสียงต้องไปอยู่ที่จัตวาแน่นอน เติมรูปเอกเสียงเอก เติมรูปโทก็เสียงโท ฝั่งฟั่งฝังฟังฝังฟังฟังฝังเห็นไหมคะเสียงสุดท้ายเป็นเสียงฝังจัตวาต่อมาฝากเป็นคำตายนักเรียนเพราะสะกดด้วยตัวสะกดมาตรากดกกกดกบกบดนะคะเพราะฉะนั้นได้แค่สองเสียงตรงกลางเท่านั้นเสียงเอกกับเสียงโท ฝาก พื้นเสียงอยู่ที่เอก ฝาก ลองมาผันกันค่ะฝาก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 นะคะฝากฝากฝากได้แค่สองเสียงนี้นะคะสองอันนี้ไม่ได้ นะ เอาละค่ะนักเรียนบางคนคิดในใจว่าโอ้โหฉันเข้าใจหมดแล้วโอ้โหถือว่านักเรียนเก่งมากนะคะตั้งใจฟังตอนที่คุณครูสอนนะคะบางคนบอกยังไม่ค่อยเข้าใจ กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคุณครูขอสรุปให้นักเรียนฟังดังนี้ อักษรสูงถ้าเป็นคำเป็นนะผันได้สามเสียงเอกโทจัตวารูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทไม่มีรูปเลยเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปเลยเขาเรียกว่าพื้นเสียงนะคะ ถัดมา อักษรสูงคำตายค่ะนะคะ ได้แค่สองเสียงเท่านั้นนะคะก็คือเสียงเอกกับเสียงโทไม่มีรูปเลยนะคะถือว่าเป็นพื้นเสียงไปพื้นเสียงไปอยู่ที่เสียงเอกนะคะแล้วก็ รูปโทก็เสียงโทปกติค่ะ เราลองมาอ่านบท ดอกสร้อยนะคะเรื่องมดแดงกันนะคะแล้วหาพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงกับคุณครูกันค่ะ ลองมาฝึกกันหน่อยนะคะมดเอ๋ยมดแดงเล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยันไข่กล้ำกลายทำร้ายถึงรังมันก็วิ่งพลูกรูกันมาทันทีสู้ได้หรือไม่ได้ใจสาหัสปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนีถ้ารังเราใครกล้ามาลาวี ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ่ยนะคะเขาว่าอย่างนั้น มาดูกันผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน วรรคแรก ไม่มีเลย วรรคสองค่ะมีคำว่าแข็ง กับคำว่า ขยันขยันใช่ไหมขยันเสียงมันไปเน้นที่พยัญชนะต้นตัวยอยักษ์เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่นะคะเป็นแค่คำว่าแข็งอ่า เป็นแค่คำว่าแข็ง เพราะเวลาเราผันขยันเนี่ยเราจะไปผันยันหยันยันยันหยันนะไม่ได้ผันขะนะคะถัดมาค่ะใครก้ำกายทำร้ายถึงรังมันอันนี้ก็ มีคำหนึ่งคำว่าถึงค่ะถอถุงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน วรรคต่อมาวรรคที่สามก็วิ่งพลูพลูกันมาทันที ไม่มีนะคะก็วิ่งพลูกรูกันมาทันที สู้ได้หรือไม่ได้ใจสาหัสอืมผีฝากถุงข้าวสารมีคำว่าสู้นะ มีคำว่า สา สาหัสนะเนาะทั้งคำเลยสาหัส มีคำว่า ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนีมีคำว่าถอยค่ะใช่ไหมคะ วรรคต่อไปถ้ารังเราใครกล้ามาราวีมีไหมคะอันนี้มีอีกแล้วมีคำว่าถ้านะคะ ถอถุงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ่ยนะคะมีไหมคะอันนี้ไม่มีนะคะหอหีบนี่ไม่ใช่พยัญชนะต้นนะคะเป็นอักษรนำเพราะฉะนั้นมีคำที่เป็นอักษรสูงอยู่เพียงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำเท่านั้นเองนะคะมีอยู่หกคำมีคำว่าแข็งมีคำว่าถึงมีคำว่าสู้มีคำว่าสาหัสมีคำว่าถอยมีคำว่าท่าค่ะ เราลองมาดูนะคะแข็งเป็นอักเอ่อเป็นอักษรสูงคำเป็นหรือคำตายลูก แข็งดูตัวสะกดอย่างเดียวเลยคำเป็นค่ะ ถึงดูตัวสะกดอย่างเดียวเลยใช่กบดไหมไม่ใช่เป็นคำเป็นค่ะ สู้ไม่มีตัวสะกดไม่เป็นไรดูสระสระอูเสียงยาวเป็นคำเป็นค่ะ สาหัสไอสาเนี่ยเป็นเสียงคำเป็นจริงเนาะแต่หัดพอจบคำหัด นะคะเป็นหอมแผ่นอากาศดอหัดกบฏเป็นคำตายค่ะ ถัดมาค่ะคำว่าถอย แม่เกยอันนี้เป็นคำเป็นค่ะ ถ้าสระอาเสียงยาวก็เป็นคำเป็นค่ะเห็นไหมคะนักเรียนแยกไม่ยากระหว่างคำเป็นกับคำตายนะคะ เราได้คำอักษรสูงมาทั้งหมดแล้วแข็งถึงสู้ถอยท่าเราก็ลองมาตรวจสอบกันค่ะว่ามันเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรนะคะดูคำว่าแข็งครูจะไม่ผันแล้วนะคราวนี้ครูจะให้ดูตามหลักเกณฑ์ที่เราตกลงกันไว้นะคะดูคำว่าแข็งไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะเลขแปดไม้ไต่คูไม่ใช่วรรณยุกต์นะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยเสียงของมันนั้นเนี่ยนะคะก็คือเสียงจัตวา ถึงก็เช่นกันไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยและเป็นคำเป็นด้วยเสียงของมันก็คือจัตวา ดูเร็วขึ้นใช่ไหมคะ คำว่าสู้เป็นคำเป็นมีรูปโทก็ต้องเสียงโทค่ะ ต่อมาคำว่าถอยไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยและเป็นคำเป็นด้วยค่ะก็ต้องเป็นเสียงจัตวา คำว่าท่านะคะเป็นคำเป็นมีรูปวรรณยุกต์โทก็ต้องเสียงโทค่ะ บางคนบอกอุ้ยคุณครูทำไมคุณครูไม่มั่นใจจังเลยครับผมยังไม่มั่นใจครับหนูยังไม่มั่นใจเลยครับไม่เป็นไรมามาฝึกผันทวนกันอีกทีนึงนะคะพร้อมนะคะว่าถูกไหมนะคะ หนึ่งสองสามแข็งก่อนนะคะแข็ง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 คุณครูถูกเนาะต่อมาถึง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 ถูกไหมคะถูกนะคะสู้ค่ะสู้สู้สู้ถูกนะคะถอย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 ใช่เลยค่ะท่าค่ะท่าท่าท่านะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะซ้ำย้ำทวนนะคะเด็กๆก็จะเก่งขึ้นมาได้นะคะนักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนนะคะจากแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรได้นะคะหรือว่าจะ อ่านล่วงหน้าไปก่อนจะมาเรียนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูขอให้นักเรียนไปพักก่อนนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีในคาบหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education